ครับ นี่ก็ดูท้องฟ้านะครับ มืดครึ้ม ฟ้าสีทองครับ ครับ นี่ก็ฟ้าสีทองนะครับ ดูนะครับ โอ้ ปรากฏการณ์สีทองเลยนะครับ อันนี้ก็มืดนะครับ นู้นก็สีทองนะครับ ครับ นี่ก็ดูนะครับ ดูฟ้าค่ำๆ มืดๆ นะครับ ก็เป็นสีทองนะครับ โน่น ดูนะครับ นู่นนะครับ ฝั่งนู้นก็สีทองอร่ามเลยนะครับ สวยงามมากครับ โน่น นะครับ นี่นะครับ ดู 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 ดูครับ สีทองเป็นเลข 3 หรือว่าเลข 5 เนาะ 5 อะไรเนาะ เลข 5 ละมั้ง เลข 5 นะครับ นะครับ ดูเลยนะครับ โอ้ เป็นสีทองครับ นะครับ สีทองเลยนะครับ